สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับสี่ทุ่มเศษๆนะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด วันนี้พูดคุยกันเรื่องการเมืองในประเด็นนี้ครับ ประเด็น ลุงตู่ หรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีครับ ตอนนี้ท่านอยู่เลยจุดที่จะกลับมาเป็นนายกแล้วนะครับ แม้ว่าตามรัฐธรรมนูญ ท่านยังมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นนายก แต่จริงๆแล้วท่านคงเลยจุดนี้แล้ว ท่านคงไม่กลับมาเป็นนายกนะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์การเมืองขณะนี้นะครับ แม้ว่านายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะไม่ยุบสภาจะไม่ลาออกตามข้อเรียกร้องของฝ่ายต่างๆ แต่สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรี ของนายกแพทองธารชินวัตรก็ยังไม่มั่นคงนะครับ มีการแกว่ง มีการสั่นคลอนนะ เสถียรภาพรัฐบาล ไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยมีเสถียรภาพนะ เพราะว่า เพราะว่าสสที่จะสนับสนุนให้ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เสียงเกินกึ่งหนึ่งของ สภาผู้แทนราษฎรไป เล็กน้อยนะครับ เรียกว่าเสียงปริ่มน้ำ นั่นเป็นประเด็นสั่นคลอนทางด้านการเมืองเสถียรภาพก็ไม่ค่อยดี แต่นั้นก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ ไอ้สำคัญมันอยู่ตรงที่ สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ นะ จะมีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่า สืบเนื่องมาจากประเด็นคลิปเสียงโทรศัพท์คุยกันกับฮุนเซนนะครับ นายกแพทองธารคุยกับเขาเรียกว่าสมเด็จฮุนเซน แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปเสียงโทรศัพท์ทางออนไลน์นี่ ประเด็นนี้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีสว สามสิบหก สวยื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน นายกรัฐมนตรี ในประเด็นเกี่ยวกับจริยธรรม อย่างร้ายแรงมีคือ มีความผิดด้านจริยธรรมอย่างร้ายแรงประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งยื่นไปแล้วนะ ทีนี้พอยื่นไปแล้วนี่ มันก็เป็นข้อกังวลของ นายกรัฐมนตรีเหมือนกันในการทำงานอยู่ขณะนี้ ในเป็นเป็นข้อกังวลด้านจิตใจประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองในด้านกฎหมาย อาจส่งผลให้ ในอนาคตนายกรัฐมนตรีจะต้องถูกถอดถอน ก็ได้ถ้าศาลรับวินิจฉัยและศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่านายกรัฐมนตรีต้อง พ้นจากตำแหน่งทำนองนี้เพราะมีความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรียังสั่นคลอนยังแกว่ง เพราะนั้นถ้าวิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมา ในอนาคตข้างหน้า นะ ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่านายกต้องพ้นจากตำแหน่ง นั่นหมายความว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะว่างลง พอตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะว่างลงแต่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่ เพราะนั้นฝ่ายบริหารเนี่ยไม่มีรัฐบาล ถ้านายกรัฐมนตรีตำแหน่งว่างลง รัฐมนตรีทั้งคณะก็เป็นอันว่าจบลงไปตามรัฐบาลทั้งคณะก็ต้องจบลงไปตาม ความพ้น พ้นจากตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะครับ ฉะนั้นแล้วพอถ้าเกิดว่าในอนาคต ถ้าเกิดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีการพ้นจากตำแหน่งไปนี่รัฐบาลก็จะไม่มี แต่สภายังมี พอรัฐบาลก็จะไม่มีแต่สภายังมีแน่นอนครับก็จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อ โหวตนายกรัฐมนตรีใหม่ มาแทนคนที่พ้นสภาพไป ในทางการเมืองในทางในตามกฎหมายรัฐธรรมนูญลุงตู่ยังมีสิทธิ์ เพราะ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเสนอชื่อไว้ตอนหาเสียงนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ในทางการเมืองในทาง ในทางกฎหมายในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เป็นผู้มีสิทธิ์ ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อแข่งขันกับคนอื่นที่สสในสภาก็อาจจะเสนอชื่อมาแข่งกันหลายคนแล้วก็โหวตกัน ใครได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป อันนี้พูดถึงลุงตู่ ถามว่ามีสิทธิ์จะเป็นนายกหรือเปล่ายังมีสิทธิ์ ถ้ากรณีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิดว่างลงในอนาคตนะครับ แต่ถามว่าลุงตู่จะกลับมาเป็นนายกหรือเปล่า จะกลับมาให้โหวตหรือเปล่า ในทางปฏิบัติท่านคงไม่กลับมาครับ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเอาเรากำลังพูดถึงอนาคตนะครับ อันนี้ยังมันยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้ถึงแม้ว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุทางการเมือง แล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลง ถามว่าลุงตู่จะกลับมาหรือเปล่าไม่น่าจะกลับมาครับเพราะท่านเลยจุดที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรี องคมนตรีเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านอยู่เลยจุดที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนายกถูกถอดถอนให้พ้นตำแหน่งในอนาคตนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ลุงตู่ก็คงไม่กลับมา ซึ่งการไม่กลับมาก็จะมีการไปหารือกับท่านเพราะฉะนั้นสสที่จะเสนอชื่อท่านเป็นนายก ในในคราวที่สมมติว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลงนี่ ก่อนที่เขาจะเสนอชื่อท่านในสภาท่านเขาก็คงจะไปพบท่านว่าท่านจะรับตำแหน่งหรือเปล่า จะมีสสสนับสนุนจะเสนอชื่อและจะโหวตให้ทำนองนี้ก็คงจะไปพบกับท่านนะครับ ถ้าไปพบกับท่านแล้วคงจะได้รับคำตอบจากท่านว่าท่านก็คงจะไม่กลับมาประมาณนี้นะครับ สาเหตุใดที่ท่านจะไม่กลับมาครับ เพราะว่าตอนนี้ท่าน ไปดำรงตำแหน่งองคมนตรี ทำหน้าที่ ในตำแหน่งองคมนตรี ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมาณนี้ครับฉะนั้น ทางการเมืองท่านก็คงจะวางมือ พอท่านวางมือทางการเมืองไปแล้ว นะสมาชิกพรรคการเมืองท่านเป็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะไม่ไม่น่าจะเป็นนะ แต่ว่าความความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังเหลืออยู่นะ ซึ่งเราก็วิเคราะห์ว่าลุงตู่ ท่านอยู่เลยจุดที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ท่านก็คงไม่กลับมาครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรา พยายามหามาและนำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ อย่างไรก็ดีครับขณะนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะว่างลงนะครับมีแต่เพียงตามขั้นตอนก็คือมีสวสามสิบหกท่านนะ เข้าชื่อกันประมาณนี้แหละ ยื่นถอดถอน ความเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับ ส่วนศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำสั่ง รับ เรื่องไว้วินิจฉัยหรือไม่ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องยื่นยื่นไปแล้ว ส่วน จะศาลจะรับวินิจฉัย หรือเปล่าก็ต้องรอดูเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ศาลรัฐธรรมนูญหยุดปฏิบัติหน้าที่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญมีภารกิจประชุม ประชุม เกี่ยวกับสถาบัน ด้านศาลรัฐธรรมนูญระหว่างประเทศนี่แหละ มีสมาชิกสมาคมเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญหลายประเทศมาประชุมกัน ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจะมีทั้งประชุมออนไลน์มีทั้งประชุมจริงตามสถานที่เพราะนั้นศาลรัฐธรรมนูญในจากนี้ไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี่ศาลรัฐธรรมนูญหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง ประมาณวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไปอันนี้ก็เป็นข่าวที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศออกมาวันนี้ ฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับ ก็จะยังไม่ทราบว่าการที่สวสามสิบหกสวยื่นเรื่องถอดถอนนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั้น ก็จะยังไม่ทราบว่าตกลงแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัยหรือเปล่าหรือจะไม่รับตอนนี้ยังไม่ทราบ จะทราบก็ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีการประชุม กันก่อน นะครับ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะกลับมาทำงานเริ่มหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไป ก็จะมาทำงานตามปกติ ถึงตอนเดือนมกถึงตอนเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดนู่นแหละครับ จึงจะทราบว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัย สามสิบหกสว เสนอถอดถอนนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่รับวินิจฉัยทุกอย่างก็แล้วกันไป นายกก็คงปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกตินายกแพทองธารชินวัตรนะครับชินวัตรนะครับ แต่ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญ ได้ประชุมกันแล้วและ มีคำสั่งออกมาว่ารับ รับวินิจฉัยเรื่องที่สวสามสิบหกสวยื่นถอดถอนนายกแพทองธารชินวัตรเอาละครับเป็นเรื่องเลยถ้าเป็นแบบนั้น แล้วก็ยังจะมีเรื่องที่จะตามมาอีกก็คือ ในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเกิดรับ รับวินิจฉัยเรื่องนี้นี่ ระหว่างนี้นี่ ก็ยังไม่ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะให้ปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนจนกว่าจะวินิจฉัย มันจะมันจะต้องลุ้นตัวนั้นด้วยนะครับคือถ้าเดือนกรกฎาคมนี่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย สิ่งที่จะตามมาก็คือศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมีคำสั่ง ให้ นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือว่าจะไม่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าไม่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรีก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้วินิจฉัย และมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะ มีคำวินิจฉัยของศาลเป็นอันว่านายกก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ แต่ว่ารัฐบาลยังคงมีอยู่ ในระหว่างนี้ก็คงจะมีการ รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีก็จะต้อง ท่านใดท่านหนึ่งก็จะต้องมารักษาการเป็นนายกรัฐมนตรี ไปพลางๆจนกว่าศาลจะวินิจฉัยประมาณนี้ครับ เรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัยหรือไม่รับวินิจฉัย สว ยื่นเรื่องถอดถอนนายกแพทองธารนี้น่าติดตามข่าวจริงๆในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ลุงตู่ ท่านเลยจุดที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วตามที่เรากล่าวมานี้ครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ